บอกชื่อเลยใครจะถามเธอหรือลูกเธอ
ก็มาสื่อให้ลูกสาวเจ้าค่ะ เกี่ยวกับ
ลูกสาวชื่ออะไร
ชื่อนาออนสิริภักดิ์ค่ะ
พูดไปเองเลยดังๆ
พูดเองเลยนะออนนะ
ชื่อชื่อณอร ศิริภักดิ์ค่ะหลวงตา
จ้า น้าออนมีปัญหาอะไรบ้างชีวิตตอนนี้
ก็ เอ่อ เอ่อในชีวิตของเขาเนี่ยก็จะคบแต่ประเภทแบบว่าคนพาลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เจอ เจอแต่ผู้คนที่พบด้วยมีแต่เจอแต่พวกยา
น้าออนเป็นเด็กอายุยี่สิบห้า
เจ้าค่ะ
มีปัญหาชีวิตเจอแต่คนไม่ดีตลอดเลย ถูกคนไม่ดีทั้งหลายหลอกลวงทั้งทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ และทำให้เขาเรียกอะไรวะไปยุ่งเกี่ยวกับวงการที่ไม่ดีเลย ถามว่า เป็นเพราะอะไรกรรมอะไร ถึงได้เจอ อุปสรรคชีวิตขนาดนี้ท่านเทวดา
เป็นวิบากกรรมท่านเอ๋ย กรรมเก่าเลยนั่นแหละหนา นางคนนี้เคยทำกรรมไว้แหละครา ตัวนั้นหนาจึงต้องรับกรรมเช่นนั้นแหละ
อดีตชาติเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ชาตินี้เลยต้องเจอกรรมนั่นแหละหนอ นางต้องเกิดมาชดใช้กรรมนั่นแหละพอ นี่แหละหนอคือกรรมทำไว้แหละ
น้าออนโดนหนักชาตินี้เพราะชาติที่แล้วไปทำกับเขาไว้ จึงทำให้เจอคนที่ไม่ดีเหตุการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็เจอกับการถูกทำร้ายทำลายทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะอดีตชาติไปทำเหตุผลอะไรไว้บ้างท่านเทวดา
เหตุผลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
บอกด้วยกันไม่ยากหนา ถ้าเห็นเหตุผลท่านละราคา ถ้าเห็นภาพหนาขึ้นมาแล อดีตก่อนนางเอ๋ย เป็นชายเลยนั่นแหละหนา ล่อลวงหญิงได้ทุกคนนั่นแหละครา หลอกให้เขาหลงหนาตัวนั่นแหละ ทำให้เขาลุ่มหลงในตัวแท้ สุดท้ายแท้ก็ทิ้งขว้างนั่นแหละหนา หรือไม่พอใจขึ้นมาครา ก็ตบตีหนาแหละท่านเอ๋ย
โอ้โหมันตรงเหรอ ชาตินี้ก็โดนหรือเปล่า
ตรงข้ามกันเป๊ะเลยครับ
เพราะอดีตชาติเธอเป็นผู้ชายไปหลอกผู้หญิงไว้ หลอกให้เขามารัก
มีมอมเมาให้ยาด้วยแหละท่าน เสพกรรมนั้นจะได้เมามันนั่นแหละหนา จะได้เคลิบเคลิ้มกันแหละครา มีสุรามาพร้อมด้วยนั่นเอ๋ย
อดีตชาติเธอเป็นผู้ชาย ที่ไปมอมเมาผู้หญิงไว้ ให้มาหลงรักแล้วก็ด้วยวิธีการใช้ยา และพอไม่พอใจก็ทุบก็ตีก็ทำร้ายรังแก บอบช้ำไปหมด ชาตินี้ มันเหมือน
จึงต้องเกิดเป็นหญิงไงท่าน
มาเกิดเป็นหญิงชาตินี้เธอมาเกิดเป็นหญิง
จึงต้องชดใช้เลยกรรมนั่นหนา
กลับกัน
จึงสะท้อนให้เห็นนั่นแหละครับในสิ่งที่เจ้าหนาทำไว้นั่นแหละเออ
จากเคยเป็นชายล่อลวงเขากลับมาเป็นเป็นหญิงถูกผู้ชายล่อลวงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยบอบช้ำเลยนั่นแหละหนาเหมือนกับหญิงในอดีตชาติก่อนคราที่เจ้าทำกับเขาไว้นั่นแหละ
มิน่าเธอก็ น่าจะ เจอกับชีวิตที่ดีประสบการณ์ที่ดีใช่ไหม
ใช่
เรียนหนังสือก็จบดีใช่ไหม
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วทำไมไปเจอกับผู้ชายประเภท มันไม่ดีเลยเนี่ย
ไม่ต้องหาเหตุผลท่านเอ๋ยมีเหตุเลยมีผลนั่นแหละนะนี่คือกรรมนั่นแหละครับส่งผลให้เกิดหนามาเป็นเช่นนี้แหละ
เพราะนั้นบางคนอย่าหาเหตุผลในชาตินี้หาไม่เจอใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชาตินี้เลยไม่มีหรอกหนาทำแต่ความดีที่จำเกิดมาแต่ชาติหนาโคตรเลวเลยสิเอ๋ย
เพราะนั้นแม่ก็ไม่ต้องสงสัยลูกก็ไม่ต้องสงสัย
ใช่แล้วแหละท่านหนา
เจ้าค่ะ ขอแก้ไขเจ้าค่ะ
รู้แล้วทีนี้เข้าใจแล้วขอแก้ไขขอให้หมดเวรหมดกรรมต้องทำอย่างไรบ้าง
ขอแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่จะทำกันได้ง่ายหนาถ้าเห็นหนทางเดียวนั่นแหละค่ะบำเพ็ญเพียรหนาจนตายแล้ว
เธอจะต้องเป็นคนอยู่วัดอยู่วาประพฤติปฏิบัติธรรมไปจนวันตาย
ถึงไม่อยู่วัดท่านเอ๋ย
เพราะเธอ อยู่บ้าน
ศีลห้าเลยต้องครบนั่นแหละนะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชายเลยแม้แต่ชายตาแม้แต่โทรหาหนาก็อย่าเลยถ้าโทรหาท่านเอ๋ยขอบอกเลย
เสร็จเลย
สิ่งนั้นเลยจะดึงดูดไปนั่นแหละหากได้เกิดเสพกามขึ้นอีกครั้งข้าขอบอกคงไม่มีทางแล
นี่ถ้าเผื่อว่าไม่ติดต่อฟังให้ดีนะ ถ้าไม่ติดต่อไปหรือเขาไม่ติดต่อมาหรือเราไม่รับสาย มันก็ยังพอที่จะห่างจากคลื่น
ใช่แล้วท่าน
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะเราไปแวบเดียวไหนลองโทรไปหาทีซิ หรือว่าเขาโทรมาลองรับดูทีซิเท่านั้นมันจะกลับเข้าสู่ระบบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยากเลยนั่นแหละนะทำได้ยากนั่นแหละครับเพราะกรรมนั่นหนาทำไว้แล้ว
จะแบบเป็นคนละคนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะถ้าลูกเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์จากคนใดคนหนึ่งที่เขาเคยเกี่ยวข้องมา
เจ้า
ลูกเธอจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ใช่แล้วแหละนะเรียกปากโกธาปากจะหนาด่าได้ไม่เหลือเลย
ตรงไหมตรง
เจ้าค่ะ เป๊ะเลยเจ้าค่ะ
ไม่เห็นแม่เห็นพ่อเห็นไม่ไม่เห็นใครเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบถ้าเชื่อก็เชื่อแบบไม่ต้องมีเหตุผล
คือไม่รู้แหละเมื่อรับโทรศัพท์ได้ยินเสียงปั๊บพร้อมจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาเตือนแล้วเธอต้องทำไงก็ได้ อย่าสื่อสารติดต่อนะ งั้นงั้น ด้วยธรรมชาติ ใจเธอจะต้องกลับไปเป็นทาสเลยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมนี้เลยก็แก้ไม่ได้นะตายไปตกนรกอีกคราอีกหลายชาติหนากว่าจะหมดนั่นแหละ
แล้วก็โทษใครไม่ได้เพราะเป็นกรรมเก่าที่เธอทำไว้ เอาเป็นว่านี่คือคำเตือนว่าอย่ารับโทรศัพท์อย่าใช้โทรศัพท์อย่าโทรโทรศัพท์ไปหาใคร เข้าใจยัง
สร้างกรรมเพิ่มแล้วเราจะตกนรก
ว่ามา
ถ้ากรรมถ้ากรรมหนักขนาดนี้ถ้าสร้างพระสร้างหนังสืออะไรพวกนี้ได้ด้วยได้ไหม
ท่านเทวดาขอชดใช้ด้วยข้าวของได้ไหม
ไม่ได้ท่านเอ๋ยแต่ทำดีเลยทำเถิดหนาแต่อย่าหวังผลในวันข้างหน้าว่าจะทดแทนกันหนาไม่ได้เลย
ต้อง
สาธุเจ้าค่ะ
ก็ทำดีทำไป
ต้องยอมรับสภาพกรรม
แต่ว่าควรจะทำที่กายวาจาใจมากกว่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพฤติกรรมนั่นเลยนั่นแหละหนาข่มใจข่มกายใจค่ะนี่แหละนะถูกต้องแหละท่านแล
แล้วเธอก็จะได้ดีด้วยเธอก็อย่าไปทุกข์ไม่ต้องกุ้มใจหรอก เขาก็อยู่กันได้กับธรรมะ เข้าใจเปล่า
จากทางโลก คือทางธรรม
วิบากกรรมหนักมากเลยเหรอท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยนึกถึงเลยนั่นแหละหนาท่านเป็นหญิงบอบบางนั่นแหละค่ะหลงรักชายคนนี้หนาแหละท่านแลยอมทุ่มเททุกอย่างแหละท่านเอ๋ยสละเลยทิ้งพ่อแม่นั่นแหละหนาเพราะความหวานความหอมคำพูดแหละค่ะจะตั้งรักผูกพังกันนั่นแหละพอมาแท้มาอยู่ด้วยนั่นเอ๋ยไม่ถูกใจเลยนั่นแหละหนอด่าทอตบตีนั่นแหละพอท่านจะเสียใจหนอไหมเล่าเอ๋ย
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วไม่ใช่คนเดียวสิท่านเอ๋ย
อ๋อไปหลอกเขาไปหลายคนนี่
หญิงมากมายเลยนั่นแหละนะที่โดนซ้ำแล้วซ้ำแหละคราแล้วท่านหนาจะดีใจหรือกระไร
อ้าว
สาปแช่งไหมเล่าท่านเอ๋ย
แน่นอน
ให้มึงเลยตกนรกหมกไหมหนาให้มึงเกิดชาติไหนแหละคราเป็นหญิงหนาเช่นกูนั่นแหละให้มึงถูกชายนั้นเหยียบย่ำให้มึงชายเอา
นี่คืออดีตชาติที่เคยว่า
นี่คือเรื่องราวของเธอในอดีตชาติแต่บัดนี้เธอมีโอกาสที่จะพ้นกรรมได้ต่อเมื่อเธอบำเพ็ญเพียรอย่างเดียว อย่าไปใช้ชีวิตทางโลกไม่งั้นจะถูกดูดดึงไปด้วยกรรมเก่า เข้าใจเปล่า
อ่า
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปแบบว่าเขาเรียกอะไรธรรมะจะทำให้เรามีความสุขธรรมะจะทำให้เราอยู่ได้ เราจะได้มีปัญญาเกิดขึ้นนี่เป็น นี่เป็นอะไรช่องทางพิเศษที่ทำให้เธอหนีพ้นหลุดรอดไม่งั้นเขาอาจจะตีเธอจนกระทั่งบ้าไปเลยก็ได้นี่ก็เกือบบ้าไปเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อาจจะสติสตังค์ไม่เหลือแล้วครับ
ก็ก็ก็ชาติที่แล้วก็ไปตีเขาไว้เหมือนกันหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่สิท่านเอ๋ยก็กล่าวขานเลยบอกท่านแล้วสินะว่าทั้งด่าทอตบตีแหละครานั่นแหละนะมากมายหลายคนเอ๋ย
อ๋อนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย จะยุติได้ต่อเมื่อเธอใช้ธรรมะป้องกันตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่เธอออกจากธรรมะ เธอก็จะกลับไปรับกรรมตามนี้ มันก็ตรงกับชีวิตของลูกเธอเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ตรงทุกประการเลยนะเนี่ย
เจ้าค่ะ
อ่าอ่ายังโชคดีมีทางรอด
เจ้าค่ะ
ใจเย็นๆไม่ต้องไปคิดให้มันทุกข์เอาเป็นว่าอยู่กับพระธรรมไปตามนี้แล้วจะทำไงนะเวลานี้หมดคำแนะนำหรือยัง
ก็บอกแล้วท่านเอ๋ยถือศีลเลยก็ทำเถิดนะให้รักษาศีลตลอดเวลานี่แหละนะข่มใจข่มตัวแล
รักษาศีลก็รักอยู่แล้วแต่น้าออนเนี่ยจะต้องบวชอะไรในช่วงต้นนี้กี่วันกี่เดือน
จะทำเท่าไหร่ก็ทำไปความดีนั้นไซนั่นแหละนะบอกท่านไปหมดแล้วสิคราเขานั่นนะต้องทำจนตายเลย
ก็ทำไปนะเข้าใจเปล่า
ค่ะ
อยู่กับอยู่กับธรรมะไปนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเธอก็ค่อยๆพาลูกเธอบำเพ็ญเพียรไป
เจ้าค่ะ
อ้าวจบไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วใช่ไหมข้าวของไม่ต้องเอาเลยใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกท่านเอ๋ยทำใจเลยนั่นแหละนะให้เขาตัดขาดทางโลกได้เถิดคราดูใจตัวเองหนานั่นแหละ
สาธุค่ะ
ตามนี้
เจ้าค่ะ
สาธุไปได้
กับอนุโมทนาบุญกับท่านเทวดาเจ้าค่ะ
เออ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  ลายต่อไป